สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม นี่กับจางเงียจางซีตะเกตสร้างบ้านนะครับผม อ่า วางต่อน้ำทิ้งนะครับ
หาว่าโฆษณาให้เขาอีกเลย
อ่าทีนี้เรา
เสียเงินล่ะ
เสียเครดิตเข้าไปด้วยไง ประมาณว่าไปขโมยเขาไง
อืม
นี่ครับผม แป๊บเดียวกับจางคุดกันรุมมันโอ้ฝีมือขยันจริงๆครับผม ลุงเดียต้าไปประมาณสักยี่สิบนาทีได้ นี่ครับ นี่จะเป็นระบบต่อน้ำทิ้งนะครับน้ำใจจะล้างในห้องครัวนะ แล้วก็ห้องน้ำ ตัวนี้รวมห้องน้ำชั้นบนด้วยครับช่าง
ครับ
อ๋อ นี่ อันนี้ก็เรียกท่อดักไขมันนะเนาะ ตัวนี้เป็นท่อ กรองนะครับตะกอนดักไขมันนะครับผม
หนักวะ พี่ไปไต่ไปถึง
ตัวนี้เอาไปตู้ไว้ซะละ คุณในปากมึง ทางมึงทุบนี่มาทางพี่มาทางมึง
มึงไปเลยบ่ ได้เกิน
เออนั่นละ มึงออกมาปุ๊บคือมันไหลเลยนะไม่ต้องพัก
บ่ได้ดิมุนดิ ลงไต่เนาะ
อืมพักนั่นละ
ไปบ่อู้ใส่ไฟไป
สอดบ่สอดบ่สอด
แต่เราไม่ไปโดนมันเนี่ย
เราไปดูมัน
<laughs>
ใส่น้ำลงดิ
นี่ครับวางระบบต่อน้ำทิ้ง ข้างนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งจุดด้านหลังอีกหนึ่งจุดใช่ไหมครับช่าง
ครับผมทำงานแล้ว
อ๋ออ๋อโอ้ยผมนึกว่าฝรั่งที่ไหนไปอาบแดดอยู่
นั่งคุณ
ใช้ร่มแฟนซีซะด้วย
สีสันสดใส
<laughs> ร่มแฟนซีนั่นนะ ร่มแบบพวกอาบแดดริมทะเล
ตัวนี้มันสิขามตัวนี้ได้ปะวะ มันขาดตัวนี้ปะวะ
เกือบเสร็จเกือบเสร็จแล้วไปนี่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เกือบเสร็จนี่จาก
อ๋อนี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะแล้วจะวางนี่ก็เสร็จแล้ว
อ๋อ แป๊บเดียวครับผม ลุงเดียไปอาบน้ำแป๊บเดียวกลับมาจังตำเสร็จแล้วครับแน่นอนจริงครับผม นี่ถ้าเป็นเราตำมันก็วันนึงก็ไม่เสร็จครับ เพราะร้อน
เพราะแล้วแต่
นี่ครับอัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวนะครับผม บ้านหลังใหม่ของน้องนะครับจังเขาก็ได้มา วางระบบต่อน้ำทิ้งง่ายนะครับผม บ้านหลังใหม่นะ ส่วนหลังเก่าก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายไปหลายวันแล้ว ตรงนู้นก็จะวางอีกท้องนะครับผม ต่อปักท่อน้ำทิ้งไปอีกท่อหนึ่งนะครับนู้น ตรงนู้นพนักงานขุดกับชายรอมเซ็ตช่วยเลย ให้ร้อนไปเลยตัวรอมนี่ครับ โอ้ใจท่อยาวเลยเลยครับช่างถ้างั้นอันนู้น ใจท่อหลายเมตรเลยเนาะ เดินไปดูสิครับร้อนๆ ตรงนี้ห่างจากตัวบ้านเยอะนะครับจ่ายต่อ หลายเม็ดเลยนะครับตรงนี้ ได้สักเม็ดยี่ยัง อ๋อได้ยี่สิบ <laughs> ได้ยี่สิบ
ได้ยี่สิบ
<laughs> นึกว่าได้เม็ดยี่นะเพิ่งได้ยี่สิบจ้ะ <laughs> แต่ดีว่ามันเป็นดินถมใหม่นะ
ครับขุดง่าย
อ่ามันขุดง่ายหน่อยโอ้แต่ดินเก่างานเข้า
หน้านี้หน้าร้อน
<laughs> หน้าร้อนไง ร่มจ้าบเหลือเกิน
ช่วยได้นิดนึง
อืมหายร้อนเลยเห็นร่มนี้ ดีดี น้องร้อนไหมฮะ <laughs> นอนใบตัวครับผม กุดดินอ๋อร้อนนะ เดี๋ยวนำแค่ง่ายเนาะ ดูจ้างขุด วางท่อนะนะ ตรงนี้นะครับไกลจากตัวบานเยอะนะครับผมลายเม็ดอยู่ครับใจต่อวางลงไปเนาะ ดีดีเอ้ย เสร็จนี่แล้วมีงานต่อแล้วครับจ้าง หรือว่ากลับบ้าน
วันนี้ถ้าเสร็จที่ก็กลับบ้านครับ
กลับบ้านก่อน อันนี้คือระวังตั้งไว้หรือว่า
ก็เก็บปูนเก็บอะไรเรียบร้อยครับ
อ๋ออ๋อคือเก็บให้มันเสร็จอ๋อ
ครับ ยาปูนยาอะไร
อ๋อ
พร้อมใช้
พร้อมใช้ ก่อน
รองรับพร้อมรองรับเลย
ก่อนช่างกลับกลับบ้านนะนะ
ครับ
อืม อ๋อ สั่งบอกเสร็จไปเลยครับผมก่อนกลับบ้านครับ
เกาะเต้นมันขึ้น
ตามไม้เสร็จพร้อมใช้เลย
เกาะในบ่อพักเนี่ยเทิง
ก็ไม่ได้มีงานที่ไหนต่อนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆช่างว่ากลับบ้านเลยเสร็จนี้ <laughs>
ตอนนึงพอดีเลย
แน่นอนจริงครับผม
มันยัน
หนึ่ง สอง สามนะครับสามต่อดักไก่มัน แล้วก็สอง เป็นปลองนะครับปลองก็ กว้างแปด ลึกสี่นะครับ สามปลอง สองบอเป็นหก แล้วก็ตัวนู่นอีก สาม เป็นเก้า ทั้งหมดเก้าท่อเก้าปล่อง อันนู้นบ่อบ่อเดียวใช่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ แป๊บเดียวทำงานฝีมือจริงจังก็ยันก็ยัน แต่ดีมันเป็นดินถมใหม่นะมันขุดง่ายเนาะ
ครับ ไปเจออยู่กันทะลักโอ้
ดินเก่า
หิน
<laughs> ไอ หินกรวดนะนะ
ครับหินแดงโอ้
หินแดง <laughs> ยิ่งอากาศร้อนๆนะ <laughs> อืม
จัง
ก็เรียกเจอของดี
ออกจากหินไปเจอแกน
อ่า
แกนเจอดินเหนียว
<laughs> ดวงมันจะดีอะไรขนาดนั้นนะ นี่ครับ เอาน้ำแข็งให้ลูกสาวหน่อยครับผม ลูกสาวทวงแล้วครับมาถึง พอถึงเวลากินน้ำแข็งแล้วพ่อ เออเออมาเร็วมามา อันนี้มาเร็วมามามาเร็วมาเร็วนี่ นี่นี่นี่ นี่อ่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาเร็วมา เอออ่ะอ่ะ อืม <laughs> ลูกสาวทวงแล้วครับ ปักรอนก้อนกับจังว่า ลุงเดียวตามมาคุดไปได้สักเม็ดยียัง ได้ยี่สิบครับ เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตความคืบหน้านะครับผม กองจังนะครับเนี่ยจางที่เกตสร้างบ้านนะครับความคืบหน้าในการทำบ้านหลังไม้กองน้องอุ๋งอิงนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนครับสวัสดีครับผม